สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบครับ กระผมใจหนุ่มทอนคนเว้าคนจาครับพี่น้อง ขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องนะครับ มื้อนี้อยู่กับแคทครับพี่น้อง อยู่กับพี่แมวนะครับ อยู่กับ CAT 320 DGC ครับ งานขุดโคกหนองนานะครับพี่น้อง เนี่ย มาพ้ออยู่ในป่าพอดีนะครับ ขออนุญาตมาดูรถขุดแคทหน่อยนะครับ บ่ค่อยได้เบิ่งเพิ่นบ่อยปานใดนะครับ กับแคทนะครับ อันนี้ 320 GC ครับพี่น้อง 320 DGC นะครับ เรื่องแฮงนะครับ บ่ต้องห่วงนะครับ เรื่องแฮงบ่ต้องห่วง เรื่องสู้ดินแข็งบ่ต้องห่วงครับ รุ่นนี้นะครับ น่าจะเป็นเครื่อง 6 สูบคอมมอนเรลนะครับ 124 แรงม้านะครับ 6 สูบละถ้าแม่นนะครับ เครื่องของแคทนะครับ เรื่องแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ อันนี้เป็นโคกหนองนาอยู่ตำบลตะเกาครับ ตำบลตะเกานะครับ อำเภอน้ำขุ่นครับพี่น้อง พอดีผมเดินทางมาหาน้องเพิ่น น้องเพิ่นเลยบอก โอ้ย อ้ายมาเบิ่งแหน่ว่าซั่นว่าแคทอยู่นี่ว่าซั่นว่า เอ้า จัดไปครับพี่น้อง พี่ใหญ่นะครับ 320 DGC ครับ รุ่นนี้เพิ่นบอกว่าประหยัดน้ำมันอยู่เพิ่นว่า เอา ก็ต้องทดลองนะครับ แต่ว่าเรื่องความแฮงนี่บ่ต้องห่วงครับ สู้หินแข็งบ่ต้องห่วงครับรุ่นนี้นะครับ หินใหญ่ปานใดก็เอา ผ่านได้ครับ บ่มีปัญหา เบิ่งพุ้น ในการงัดครับพี่น้อง งัดทั้งงัดเลยล่ะ <laughs> เอาทักทายพี่น้องครับ ทักทายพี่น้องนะครับ ในช่องอุบลดั้มซิ่งเด้อนะครับ กระผมใจหนุ่มทอนครับพี่น้อง พาพี่น้องก็เบิ่งแคทมื้อนี้ สภาพก็น่าจะสัก 70-80% นะครับ 80-90% พุ้นละ เพราะว่าบุ้งกี๋นะครับ ยังแน่นเลยนะครับ ยังแน่นๆนะครับพี่น้อง สีบุ้งกี๋ก็ออกบ่ทันเบิดปานใด แต่ว่าก็น่าจะหลายปีแล้วล่ะสำหรับแคทตัวนี้นะครับ 320 DGC ครับ อันนี้เป็นรถเช่านะครับ รถเช่าบริษัทมาจากโคราชครับ มาจากนครราชสีมา มาขุดนะครับ มาขุดโคกหนองนานะครับ น่าจะมารายเดือน สองคันมานำกัน เดือนละแสนต่อคันนะครับ <laughs> มาขุดโคกหนองนาครับ ก็ฝีไม้ลายมือก็ถือว่านะครับ โอเค สุดยอดอยู่นะครับ ได้การนะครับพี่น้อง ก็น้ำออกนะครับ ลึกเด้นี่ ขุดลงไปนี่น่าจะประมาณจัก เดี๋ยวผมนับก่อนเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ 6 เมตรกว่านะครับ 6 เมตร 50 6 เมตร 50 7 เมตรนะครับ คันว่าถึงเครื่องจักรนะครับ เครื่องจักรกลนี่ แคทนี่มาตรฐานอยู่แล้วครับพี่น้อง ทั้งสู้หินแข็งทั้ง การซ่อมบำรุงครับ ผ่านนะครับ สำหรับแคท ซึ่งเป็นรุ่นมาแรกๆ ที่เป็นคนผลิตเครื่องจักรกลนะครับ แล้วก็ยี่ห้ออื่นก็จังตามมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามที่พี่น้องฮู้แล้วล่ะนะครับ ก็ปุ้งกี๋ใหญ่ดีนะครับ น่าจะเป็นคิวนะมั้ง ปุ้งกี๋ก็ใหญ่อยู่นะครับ ตอนนี้ผมบ่ฮู้ว่าปุ้งกี๋เพิ่นหลายปานใด น่าจะ อยู่ประมาณคิวนี่แหละ ผู้ใดฮู้ก็บอกผมแหน่เด้อนะครับ <laughs> บ่ได้ถามเจ้าของรถเพิ่นนะครับ พอดี คนขับเพิ่นก็อยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยว สิพาไปถามเพิ่นเบิ่ง ว่าปุ้งกี๋หลายปานใด เพิ่นสิฮู้บ่นะครับ <laughs> อัตราการกินน้ำมันนี่เดี๋ยวไปถามเพิ่นนะครับว่า สิเบิด หลายปานใด มื้อหนึ่งนี่เบิดน้ำมันหลายปานใดนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน แต่เห็นมันว่าเขียนไว้อยู่หัวเก๋งครับ รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันเพิ่นว่า <laughs> สำหรับแคทครับ เอาผู้เคยใช้ก็สิฮู้นะครับ ผู้เคยใช้ก็สิฮู้ว่าประหยัดส่ำใดนะครับ แล้วก็สู้แฮง แต่ว่าเรื่องสู้แฮงบ่ต้องห่วงดอกพี่น้อง เรื่องสู้ความแข็งนะครับ สู้ดินเหนียว สู้หินแข็งๆนะครับ ได้สบายนะครับ สบายอยู่แล้วสำหรับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวสิพาไปถามเพิ่น เดินไปถามได้ไหม ปึ๊บ เดี๋ยวสิพาย่างไปถาม ถามเพิ่นก็ได้ตั๊ว <laughs> เดี๋ยวนะครับ ต่อทางไหนดี เดี๋ยวไปตักไปก่อนเลย บ่ได้มากวนเด้นะครับพี่น้อง <laughs> พาพี่น้องก็เบิ่งครับ พาพี่น้องก็เบิ่งแคทนะครับ ผมก็บ่ได้ถ่ายแคทให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อนะครับ สำหรับตัว Next Gen นะครับ เดี๋ยวก็ถ่าก่อนเด้อนะครับ หา Next Gen ก่อน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวไปถามคนขับก่อนนะครับ ว่าใช้ดีบ่แคท ก็อยู่แล้วล่ะ 100% นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่ เป็นจังไดแคทเฮาใช้ดีบ่
ใช้ดีครับ
มื้อหนึ่งเบิดน้ำมันหลายบ่
เต็มที่ประมาณ 160 ลิตร
160 ลิตรเนาะ โอ้ 160 ลิตร ขุดก็ขุดเลิกเจอหินเนาะ ตัวนี้เป็นเครื่องหกสูบบ่ครับ โอ้ เป็นเครื่องหกสูบ คอมมอนเรล หกสูบ คอมมอนเรล บุ้งกี๋เพิ่นนี่เท่าใดนี่ คิวหนึ่งบ่ ถึงคิวบ่
ประมาณ
ฮะ 1.2 โอ้ ใหญ่เนาะ ใหญ่ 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 แวะมาเบิ่งพอดี ว่าสิมาเบิ่งซานี่ตัวใหม่ว่าทันฮอดบ่
ประมาณพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เช้า
โอ้ ครับ นี่ จากโคราชเนาะ
ครับผม
โอเคครับ เอา บ่รบกวนการทำงานครับ บ่รบกวนการทำงาน ปล่อยไปทำงานก่อนนะครับ อ้ายชายเพิ่นนะครับ ก็เพิ่นบอกว่าอัตราการสิ้นเปลืองก็สิอยู่ประมาณ 160 ลิตร 160 ลิตรต่อวัน 160 ลิตรติ 160 ลิตร 4,000 กว่าบาท ก็บ่ถือว่าเบิดหลายดิ คันตามเพิ่นว่านะครับ 8 ชั่วโมงเนาะ 8 ชั่วโมงนี่หมดไปบ่เกิน 5,000 ก็ถือว่าประหยัดอยู่เด้นะครับ แต่ว่าก็ต้องถามผู้อื่นที่เคยใช้นำนะครับพี่น้อง อันนี้ก็จากปากคนใช้นะครับ ตามอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน แต่ว่าปุกกี้เพิ่นบอกว่าน่าจะ 1.2 แม่นบ่ ผมบ่ฮู้นะครับ ผมบ่ฮู้ว่าแคทตัวนี้ปุกกี้หลายปานใด แต่ว่าเบิ่งแล้วใหญ่ครับ น่าจะคิวน่าจะได้อยู่ละเนาะ ผู้ใดฮู้สำหรับสเปคตัวนี้นะครับ บอกผมแหน่เด้อนะครับ <laughs> พอดีมาพ้ออยู่ในป่าครับพี่น้อง ก็เลยเอ้า ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ในการสู่หินนะครับ ในการสู่หินสู่ดินเหนียวเนาะ อยู่ที่ตำบลตะเกานะครับ อำเภอน้ำขุ่นครับ <laughs> ก็ทำงานทำการก็โอเคนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ CAT 320DGC นะครับ โอ้ เอื้อมลึกๆ สบายครับ แขนยาวดี เบิ่งการเฮ็ดงานเพิ่นนะครับ อาจจะแนมเบิ่งในการสวิงอาจสิบ่เร็วปานใดนะครับ ก็น่าจะไม่เร่งเยอะ เพราะว่าหยังติ รถเซาครับพี่น้อง ต้องเข้าใจคำว่ารถเซานะครับ <laughs> รถเซานี่ก็สิเฮ็ดงานก็สิเซฟน้ำมันนำนะครับ เซฟน้ำมัน เซฟ ก็บ่ต้องเซฟรถพร้อมนั่นล่ะ สิบ่คือกันกับเวลาเถ้าแก่เฮ็ดเองนะครับ คันเถ้าแก่เฮ็ดเองก็สิตึงตังตึงตังนะครับ อันนี้เซามากะเฮ็ด แต่ว่าไม่น่าเกลียดนะครับ เฮ็ดให้มันได้งาน งานออกนะครับ คันงานออกกะ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับการเซา ถือว่าถูกนะ ถ้าบอกว่าเดือนละแสนน่ะ ถือว่าถูกอยู่นะครับพี่น้อง ผมถามเพิ่นแล้วว่า หลายปานใด มาสองคันว่าซั่น มาสองคันนี่ 200,000 ก็พอจ้างครับ คนจ้างนะ แต่คนรับก็พอรับนะครับ ก็หน้าฝนครับพี่น้อง หน้าฝนก็ต้องเอาเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ใส่งวดครับ พอได้ใส่งวดรถ กันบ่เอาส่ำนี้ก็จักสิเอาส่ำใดนะครับ เอ้า ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งในช่องอุบลดั้มซิ่งเด้อนะครับ อันนี้คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง CAT ในการขุดโคกหนองนาครับ CAT 320 DGC ครับ ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันอยู่นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ คลิปนี้สิอำลาพาจากพี่น้องแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ